สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืชผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวครับท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนบอกกล่าวในวันนี้ก็เห็นทีจะต้องมาคุยกันเรื่องมะละกอครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากว่าในช่วงฝนที่ผ่านมานั้น หลายคนบอกว่ารอดพ้นมาได้จากการที่มะละกอไม่ยืนต้นตายเพราะว่าพวกที่มีน้ำขังก็อาจจะทำให้มะละกอยืนต้นตาย แต่ท่านบอกว่ามีปัญหาว่าลูกหรือว่าผลมะละกอที่ได้มาเนี่ย ทำไม เวลามันสุกแล้วมันเน่า มันเสียมันมีลักษณะยุบเป็นแผล อันนี้เป็นเพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องยอมรับว่าแสดงว่าในแหล่งที่ท่านปลูกมะละกอนั้น มีเชื้อสาเหตุ ที่ทำให้มะละกอเน่าอย่างเช่นโรคแอนแทรคโนส นะฮะ แพร่ระบาดอยู่แถวนั้นปกติเชื้อพวกนี้จะปลิวอยู่ในอากาศครับ ทีนี้ทำไมเวลานี้เป็นมากก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมในช่วงฤดูฝน มีความชื้นสูง เชื้อราถ้าเจอเจอกับความชื้น เขาก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกมะละกอเราก็ควรจะเก็บมะละกอตั้งแต่ที่เขาเริ่มสุกนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผิวหมายความว่าในทั้งลูกนะครับเป็นสีเขียวอยู่มันเริ่มออกเป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ยไอ้ตรงก้นเนี่ยนะฮะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผิวก็เก็บได้ตั้งแต่ตรงนี้ และถ้าเรากลัวนะครับเราใช้การจุ่มชุบแช่สารป้องกันกำจัดเชื้อราก็จะเป็นการกำจัดเชื้อราที่มันติดมากับผิวกับผลของมะละกอพอสารหมดฤทธิ์แล้วนะฮะเราก็เอามะละกอนั้นไปจำหน่ายได้จะเห็นว่ามะละกอที่ขายอยู่โดยทั่วไปท่านจะเห็นว่าต่อให้สุกขนาดไหน เขาก็ไม่เน่า เพราะว่าเขาได้มีการกำจัดเชื้อรากันมาอย่างนั้นแล้วนะครับส่วนเมล็ดมะละกอที่บอกว่าเพาะแล้วไม่ค่อยงอกก็ขอแนะนำว่าเวลาเอาเมล็ดออกมาจากผลมะละกอแล้วก็ไปแช่น้ำก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็ล้างเอาเมือกออก ตากให้แห้งนะฮะแล้วจึงนำเมล็ดนั้นไปเพาะต่อไปจะงอกดีไม่ใช่ว่าเอามาแล้วมีเมือกหุ้มอยู่แล้วก็ไปเพาะอย่างนั้นไม่ค่อยงอกครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด